สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ สี่สิบแปด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ เปิดยอดการติดตามล่าสุดกามินลดลงฮวบหลังแยกทางแน็ก จากกรณีที่เอเจนซี่แน็กชาลีออกมาประกาศแยกย้ายกามินเน็ตไอดอลสาวเกาหลีทั้งคู่ไม่ได้คุยกันมาร่วมสองอาทิตย์แล้ว และหลังจากนี้ไม่ขอรับผิดแทนอีกแล้ว หลังประเด็นดังกล่าวเผยแพร่ออกไปงานนี้ทำชาวเน็ตหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ถล่มอินสตาแกรมของกามินอย่างหนัก นอกจากจะพากันคอมเมนต์ถล่มแล้วเหล่าแฟนๆยังพากันแห่เอา follow อินสตาแกรมของเธอด้วย ยอดคนติดตามลดไปกว่า หนึ่งหมื่น คนจากเดิมก่อนเป็นข่าวดราม่ายอดการติดตามอินสตาแกรมของกามินอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน แต่หลังจากที่เกิดประเด็นดราม่ายอดการติดตามอินสตาแกรมของเธอนั้นอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน